สวัสดีครับ อยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้เจอน้องเต่านะครับผมซึ่งน้องเต่านะครับเป็นน้องเต่าแม่ลูกนะครับน่ารักมากๆนะครับคือหลังจากที่ได้เจอนะครับใจหนึ่งนะครับพี่กอล์ฟก็อยากจะเอาเขาไปปล่อยนะฮะแต่อีกใจหนึ่งนะครับก็อยากจะเอาเขาเลี้ยงไว้นะครับเพราะความน่ารักของเขานะฮะและอีกอย่างหนึ่งพี่กอล์ฟก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราไปปล่อยแล้วเนี่ยจะไปปล่อยตรงไหนนะครับผมเพราะไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่าที่อยู่ของเต่าเนี่ยจะเป็นทุ่งนานะครับเหมือนกับที่ปลาไหลนะครับหรือกบอยู่กันหรือเปล่านะฮะในตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็เลยยังเอาเขาเก็บไว้อยู่นะฮะซึ่งอยู่ข้างบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นี่แหละไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไป
A few minutes later.
และสถานที่ที่พี่กอล์ฟได้เก็บน้องเต่าไว้นะครับก็อยู่ข้างบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้เลยนะครับนี่ครับผมนี่พี่กอล์ฟนะครับได้เอาน้องเต่านะครับมาเก็บไว้ในนี้ฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะฮะโอ้ดูครับมีการโผล่หัวมานิดนึงจากกระดองมาทักทายเราด้วยนะและสาเหตุที่พี่กอล์ฟนะครับได้เอาเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเพราะว่าตรงนี้นะครับนี่ข้างๆกันนี่นะฮะจะเป็นจุดซึ่งถ้าเกิดน้ำล้นออกมาจากบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะครับก็จะไหลมาทางนี้ครับแล้วพอไหลมาเจอกับเต่านะครับนี่ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้องเต่านะครับผมโดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขาจะขาดน้ำเลยนะครับและในทีแรกนะครับพี่กอล์ฟได้เอาเขาเนี่ยไปเก็บไว้ตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะแต่สุดท้ายแล้วครับเขาก็ชอบมากๆนะครับกับการที่จะอยู่ใต้ใบไม้นะครับผมแล้วพี่กอล์ฟนะครับกลัวว่าเขาจะไปในแหล่งที่มีมดอีกนะฮะพี่กอล์ฟก็เลยเอาเขามาอยู่ในตะกร้านี้นะครับนี่แล้วก็เอาใบไม้ปิดไว้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าตรงนี้ครับเป็นทางน้ำไหลออกมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีมดมาหาเขาแน่นอนนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านชั่วคราวให้กับน้องเต่านะครับเดี๋ยวเอาใบไม้ปิดไว้ก่อนรู้สึกว่าเดินอีกแล้วโอเค และอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่พี่ก๊อฟไม่ได้เอาเขาไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะครับเพราะพี่ก๊อฟก็คิดอย่างที่เพื่อนๆน้องได้คอมเมนต์มานะครับว่ากลัวว่าเขาจะเข้าไปกินน้องปลานะครับซึ่งตามธรรมชาติแล้วนะเต่าเนี่ยก็คือจะกินปลานะครับหรือกินกุ้งตัวเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับน้องปลาคราฟที่อยู่ในบ่อของเราได้นะครับพี่ก๊อฟก็เลยไม่ได้เอาเขาเข้าไปอยู่ในบ่อเลี้ยงปลานะครับนี่แต่คือเขาก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ
A few moments later.
โอเคครับและไหนๆนะครับพี่ก๊อฟก็มาอยู่ตรงนี้ครับใต้บ้านต้นไม้แล้วนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่พี่ก๊อฟได้ติดค้างกับเพื่อนๆน้องๆเอาไว้นะครับว่าจะพาขึ้นเขาไปเยี่ยมชมนะครับไปครับก็เดี๋ยวเป็นว่าเราขึ้นไปเยี่ยมชมบนบ้านต้นไม้ก่อนนะครับผมขึ้นไปดูนะว่าตอนนี้ข้างบนบ้านต้นไม้นะมีสัตว์อะไรเข้ามาอาศัยอยู่บ้างนะคือในใจพี่ก๊อฟก็ลุ้นเหมือนกันนะครับเพราะพี่ก๊อฟไม่ได้ขึ้นมานี่โอ้โหเรียกว่าเป็นเดือนแล้วนะไปดูกันครับว่าข้างบนมีอะไรบ้างโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะครับโอ้อันดับแรกเลยนะครับตอนที่พี่ก๊อฟกำลังจะปีนขึ้นไปนะครับพี่ก๊อฟเจอนี่ครับเป็นมดนะครับหรือเป็นปลวกเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยโอ้นี่ครับดูชัดๆนะฮะโอ้โหตัวใหญ่จริงๆนะครับที่ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะกัดไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับต้องค่อยๆกระดึบขึ้นไปนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็อยู่บนบ้านต้นไม้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มีแดดเลยนะครับนี่ครับนี่คือด้านบนของบ้านต้นไม้นะฮะ แต่เสียดายตรงที่ว่าไม่มีแดดส่องเข้ามาเลยนะครับเพราะตอนนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับผมคือเท่าที่ดูตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ายังปกติดีนะครับไม่มีสัตว์อะไรขึ้นมาอาศัยอยู่นะครับที่จะมีจริงๆก็คงจะเป็นมดนะครับนี่ที่เราเจอตรงบันไดนะครับก่อนที่เราจะปีนขึ้นมานะฮะโอ้แต่ตรงนี้ครับเพื่อนๆดูครับโอ้หลังคาใบจากนะฮะหลุดออกไปเยอะมากๆเลยนะครับโอ้โห คือเรียกได้ว่าหลังคาหลุดออกไปเป็นแผ่นเลยนะเนี่ยน่าจะมาจากตอนที่มีพายุเข้ามารุนแรงนะครับน่าจะพัดหลังคาของเรากระเด็นหายไปเลยนะครับเนี่ยแผ่นหนึ่ง แต่ลองสังเกตดูคร่าวๆนะครับตอนนี้บ้านต้นไม้ของเราก็ปกติดีนะครับผม ไม่มีสัตว์อะไรขึ้นมาอาศัยนะฮะนี่ อาจจะมีแมงมุมนะครับเนี่ยเพราะว่ามีหยักใยนะครับ <laughs> โอเคครับคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือปกติดีนะครับผมไม่ได้มีสัตว์อะไรนะครับขึ้นมาอาศัยตามที่คิดไว้เลยนะครับหรือแม้แต่แมลงก็ไม่มีเลยนะซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับคงจะมีแค่มดนะครับหรือปลวกไม่แน่ใจนะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับแล้วก็แมลงมุมครับที่ขึ้นมาทำรังนิดหน่อยนะเท่านั้นเองครับนี่ครับเราแถมอีกนิดนึงนะครับนี่คือชิงช้านะครับซึ่งอยู่ข้างๆบ้านต้นไม้นะครับนี่ ซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆน้องๆที่ติดตามพี่กอล์ฟมานานแล้วนะก็จะคุ้นเคยดีนะครับกับชิงช้านี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่เพิ่งมาใหม่ครับพี่กอล์ฟจะโละชิงช้าให้ดูครับนี่ยังขยับได้อยู่นะทีแรกกะว่าจะไปนั่งนะฮะแต่ว่าตรงไม้เปียกนะครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวกางเกงเปียกนะฮะ
A little longer than a few minutes later.
อ่ะแล้วมาสรุปเรื่องน้องเต่ากันต่อนะครับจากที่พี่กอล์ฟได้อ่านคอมเมนต์นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับบอกว่าอยากจะให้พี่กอล์ฟเลี้ยงน้องเต่านะครับคือเลี้ยงเอาไว้นะครับโดยการทำบ่อแยกออกมาจากบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้นะฮะหรือแม้แต่เอาไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงปลาหน้าบ้านต้นไม้เลยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าอยากให้พี่กอล์ฟนะครับเอาเข้าไปปล่อยออกสู่ธรรมชาติดีกว่านะครับซึ่งพอพี่กอล์ฟได้ลองอ่านคอมเมนต์ดูแล้วแล้วก็ลองคิดคำนวณดูแล้วนะครับพี่กอล์ฟรู้สึกว่าจริงๆแล้วในใจพี่กอล์ฟเนี่ยพี่กอล์ฟอยากจะเลี้ยงเขานะแต่พี่กอล์ฟก็กลัวว่าเขานะครับจะรู้สึกไม่มีความสุขนะครับกับการที่อยู่ในสถานที่ที่เราได้จัดไว้ให้นะฮะซึ่งแตกต่างจากธรรมชาตินะครับที่เขาเคยอยู่มาตั้งแต่เกิดนะฮะพอคิดอย่างนี้ครับเอาไปเอามาพี่ก๊อฟก็เลยตัดใจนะครับแล้วก็คิดว่าพี่ก๊อฟจะเอาเข้าไปปล่อยตรงสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดพี่ก๊อฟจะเอาไปปล่อยตามทุ่งนาเนี่ยมันก็รู้สึกยังไงอยู่นะฮะเพราะอย่างที่พี่ก๊อฟเคยบอกไว้นะครับพี่ก๊อฟก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงและเขามาจากไหนกันแน่นะฮะเพราะงั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะเอาน้องเต่าทั้งสองตัวนี้ครับไปปล่อยนะครับและซึ่งสถานที่ที่พี่ก๊อฟได้เลือกเอาไว้นะครับนั่นก็คือเป็นที่วัดครับซึ่งที่วัดนี้นะครับจะมีเขตอภัยทานนะครับก็คือจะมีทั้งปลานะครับแล้วก็เต่าแล้วรวมถึงสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายนะฮะที่ชาวบ้านได้เอาไปปล่อยกันนะครับผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปปล่อยที่นั่นนะครับน่าจะทำให้เขาได้อยู่อย่างมีความสุขมากๆเลยนะครับโอเคน้องเต่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปปล่อยแล้วนะและที่สำคัญเนี่ยไปปล่อยในเขตอภัยทานของที่วัดด้วยนะน่าจะมีความสุขกว่าอยู่ที่นี่เยอะเลยไปเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
2,000 years later.
และที่นี่นะครับก็คือสถานที่ที่พี่กอล์ฟจะเอาน้องเต่ามาปล่อยนะครับแล้วตอนนี้พี่กอล์ฟก็อยู่ที่วัดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปปล่อยเต่าเลยนะครับไป แล้วตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ริมตลิ่งนะครับของบ่ออภัยทานของทางวัดนะครับ โอ้นี่ครับตรงนี้ครับเป็นศาลานะครับผมกลางน้ำนะครับเป็นรูปเรือด้วยสวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้สังเกตดูครับเพื่อนๆนี่เอ้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้เจอปลาตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับน้องเต่าก็มาถึงริมตลิ่งไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาปล่อยน้องเต่ากันเลยนะโอเคครับเริ่มจากตัวเล็กก่อนเลยดีกว่านะครับปึ๊บโอเคสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นลงไปเลย ดูครับโอ้ว่ายน้ำไปเลยนะครับโอ้โห เดี๋ยวตัวเล็กรอตัวแม่ด้วยตัวเล็กโอเคไปเลยโชคดีนะ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ ดำไปเลยนะฮะดำหายไปเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับโอ้นู่นครับยังเห็นอยู่นะฮะ อ้าวกลับมาที่ตลิ่งทำไมเนี่ยมาทำอะไรเหรอโอ้ดูครับดูท่าทางอยากจะล่ำลาเราก่อนที่จะไปนะฮะโอเคไปเถอะโชคดีนะไปเถอะ ไปแล้วครับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับเสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการปล่อยน้องเต่านะครับนี่ตอนนี้น้องเต่านะครับอยู่ข้างหลังนี้แล้วนะฮะและที่นี่ครับก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของน้องเต่าครับทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกเลยนะซึ่งพอเห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นใจมากเลยนะครับ และเช่นเคยครับสำหรับเพื่อนๆน้องที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะครับนั่นก็เท่ากับว่าเพื่อนๆน้องครับได้ร่วมทำบุญกับพี่กอล์ฟแล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับพี่กอล์ฟด้วยนะผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วผม